อ่ะมีอะไรจะพูดกับคุณแม่ไหมคะ
ครับ ก็ขอบคุณแม่ครับที่ได้สนับสนุนรถคันแรกให้กับผมนะครับก็ถือเป็นของขวัญที่ดีนะครับก็วันนี้วันแม่ครับก็ขอบคุณแม่อีกทีครับรักแม่ครับ
เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเบนนะคะ วันนี้ก็เลิกดีนะคะ เป็นวันปล่อยรถลูกค้านะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ วันนี้วันแม่ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณแม่แล้วก็น้องกันนะคะ
ค่ะ
นี่พี่ทิพย์ของเรานะคะ ก็คุณแม่
ค่ะ
ก็วันนี้มีน้องมาด้วยนะคะลูกชายเดี๋ยวสัมภาษณ์เข้าเฟรมนะคะ
น้องมาด้วย อันนี้ลูกชาย
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์พี่ทิพย์หน่อยนะคะว่าพี่ทิพย์ตัดสินใจก็คืออันเนี้ยหาข้อมูลรถหาข้อมูลศูนย์อย่างเงี้ยค่ะที่จะออกรถนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะหาในในในเฟซในเฟซบุ๊กอะค่ะ
ค่ะ
หาปุ๊บก็ใช่หาใน
เลือกมาหลายที่
เฟซบุ๊กปุ๊บเขาจะมีเบอร์โทรให้
ค่ะ
เราก็โทรมาเลย โทรมาแล้วก็เขาก็ถามเราว่าอ่าติดต่อฝ่ายขายไหมคะเราก็บอกค่ะติดต่อฝ่ายขายอยากได้รถอ่าแล้วก็พอติดต่อปุ๊บเขาก็แนะนำเราก็มาที่ศูนย์เลย
โทรมา ค่ะ ก็วันนั้นก็โทรมา
ตัดสินใจเลย
เหมือนดวงจะเจอกันนะวัน
เหมือนดวง
ใช่
นั้นก็เบนรับสายแล้วก็พี่ทิพย์ก็เข้ามาเลยแล้วก็ตัดสินใจจองเลย
ค่ะ
แล้วพอดีสีนี้จะบอกว่าสีนี้ก็
สีนี้เป็นสีที่ลูกชายอยากได้
อยากได้พอดีแล้ววันนั้นคือรถก็มาพอดีค่ะคือจะบอกว่าออกรถคันนี้เรามากับ
อ่ะ ค่ะ
<laughs> มากับโชค
มา โชค
โชคโชคด้วย
เออค่ะ
มากับโชค
ได้ก็
ถูกหวย
เลย
ถือว่า
จองปุ๊บก็ถูกหวยเลย
ถูกหวยเลย
ใช่แล้วก็พี่ทิพย์ก็ได้โชคไปแล้วด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องก่อน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้ก็เป็นรถคันแรกนะคะรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ครับคันแรก ก็ดีใจครับก็อยากได้รถมานานแล้วครับแล้วก็คือเคยได้ลองขับมาก่อนนะครับมาสด้าครับก็รู้สึกชอบอะครับ
ค่ะ
พอได้มาออกเองก็รู้สึกดีใจที่ได้มีรถเป็นของตัวเองครับผม
อ๋อค่ะแล้วก็
ถึงวิศวะนะครับเนี่ย
หนุ่มวิศวะนะคะก็น้องเพิ่งจบแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยเพิ่งได้ทำงานแล้วก็ได้ตำแหน่งแบบดีด้วยนะคะแล้วก็รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้น้องนะค
<laughs> ครับ ครับ
น้องได้น้องต้องเดินทาง
ะ ต้องเดินทางนะคะเพราะว่าใช้รถก็เลยได้รถคันนี้ไปนะคะก็ขอให้รถคันนี้นะคะนำโชคแล้วก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ทิพย์ด้วยนะคะที่ให้เบนแล้วก็เปิ้ลดูแล
ครับ
ขอบคุณมากนะ
นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะใครที่สนใจนะคะอยากให้เบนแล้วก็เปิ้ลดูแลนะคะหรือว่าสนใจสอบถามโปรโมชั่นสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจนี้ได้เลยนะคะเรามีแบบว่าทีมที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะช่วยทุกเคสดันจบทุกเคสนะคะ
เดี๋ยวให้ให้คนนี้เป็นแม่
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวให้บอกรัก
บอกรักแม่หน่อย
กอดคุณแม่แล้วกันค่ะปิดคลิปนี้อ่ะมีอะไรจะพูดกับคุณแม่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็ขอบคุณแม่ครับที่ได้สนับสนุนรถคันแรกให้กับผมนะครับก็ถือเป็นของขวัญที่ดีนะครับก็วันนี้วันแม่ครับก็ขอบคุณแม่อีกทีครับรักแม่ครับ
เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะค่ะ ก็ ขอให้ครอบครัวนะคะ มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จเฮงๆนะคะ ให้รถนำโชคแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่าลืมติดตามเพจนี้นะคะ เสียงหาย วันนี้ก็ปิดคลิปไปก่อนแค่นี้นะคะ ด้วยภาพประทับใจจากน้องแล้วก็พี่ทิพย์นะคะ ขอบคุณค่ะ